อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกยอดวิวเนาะ ทุก Subscribe นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามกันมากๆเลย อย่าลืมค่ะ กด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วยนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปเนาะ สวยๆงามๆพระเครื่องนะคะ วัตถุมงคลสวยๆงามๆ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมจากทางร้านนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปได้ทันเวลาเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ด้านหน้านี้เลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัดคลิปเนาะ ห่างหายไปนะคะ แต่ว่าถ้าไหวก็จะมาอัดนะ เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ ปวดหัวมากๆ คือหลายโรคมากๆเลยนะคะ ทั้งความดันขึ้นน้ำตาล นะคะ ทั้งไมเกรน แล้วก็หัวมันชอบแบบเหมือนปวดฝั่งขวามากๆ สั่นๆ หัวแบบในสมองสั่นๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดหรือเปล่าหรืออะไร ก็ว่าจะไปเข้าอุโมงค์เนาะ เดี๋ยวต้องไปหาหมออีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ก็กำลังนอน ต้องนอนกินยาแล้วก็พักนะคะ ก็วันนี้ อยากเอารุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นมา เพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญที่สุดนะคะ หลวงพ่อท่านบอกว่าเหรียญนี้นะคะ คือเหรียญที่สุดแล้วของวัดจุฬามณี เป็นเหรียญรวม เอ่อ เป็นเหรียญรวมต้นกำเนิดเมืองยักษ์ของวัดจุฬามณีนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือเหรียญปฐมพรหมจตุมหาราชิการุ่นแรกนะคะ รุ่นที่หนึ่ง ของวัดจุฬามณีเลย ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เนี่ยรวมทั้งสามปางเอาไว้ด้วยกันเลย นะคะ ถือว่า สุดยอด ถือว่าเป็นตำนานสุดยอดแห่งแผ่นดินสยามเลย สำหรับเหรียญรุ่นนี้ หลวงพ่ออิฐท่านจัดสร้างเองด้วย สำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้านี้เดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูด้านหลังนี่ทีเด็ดมากๆนะคะ ด้านหน้านี้ที่เห็นเลยค่ะ ก็จะเป็นรวมทั้งสามปางเลย เป็นเทวสุวรรณพรหมาสูติเทพธาดานะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนเทพบุตรสูติเทพนะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ถือว่า รุ่นนี้รวม พุทธคุณแบบดีสุดๆนะคะ สามารถบูชาติดตัวเสริมบารมีได้ค่ะ ปกปักรักษานะคะ ประทานทรัพย์นับอนันต์เลย ที่สำคัญเลยนะคะ อยากจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย ข้างหลังเนี่ย เด็ดมากๆเลยนะคะ มีเต็กเหล่งนะคะ มีเต็กเหล่งนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็ จะทำให้ทุกคนสำเร็จดั่งประกาศสิทธิ์สวรรค์เลย ถือว่าเป็นอำนาจประกาศสิทธิ์ของจากสวรรค์เลยนะคะ เต็กเหล่งเป็นสัญลักษณ์นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ เป็นอาวุธเทพทั้งห้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน น้องปลาเหลือเพียงแค่สองเนื้อนะคะ ที่โชว์นี้เลย เหลือเพียงแค่สองเนื้อเท่านั้นนะคะ ที่โชว์ เป็นเนื้อ น่าจะเป็นทองเหลืองเนาะ ฝาบาทใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ เป็น ด้านหลัง อ่ะ ด้านหน้า ด้านหน้านะคะ เป็นเทพนะคะ รวมทั้งสามปางอย่างที่น้องปาแจ้งไป นะ นี่เลย เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นเทพบุตรนะคะ คือหน้าเทพบุตร แล้วก็หน้ายักษ์นะคะ เป็นองค์พ่อหน้าเทพ แล้วก็หน้ายักษ์นะคะ แล้วก็เป็นเทวสุวรรณพรหมาสูติเทพธาดานะคะ ก็คือสามเทพเลยนะ รวมอยู่ในหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็มีองค์พ่อพญาปุริศาสตร์ด้วยเนาะ มีพญาปุริศาสตร์ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังนี่มาครบจัดเต็มเลยค่ะ เป็นอาวุธทั้งห้าเลย อ่า นี่จะมองเห็นชัดไหม เป็นอาวุธทั้งห้านะคะ เป็นทหารเอกด้วยนะ มีทหารเอกด้วยนะคะ อย่างพญาปุริศาสตร์นะคะ ของท่านท้าวเวสสุวรรณนะ ผู้กินวิญญาณนะคะ ผู้คุมประตูทรัพย์นะคะ ของท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็ถือว่าเหรียญนี้ครบองค์ประชุมเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามมากๆ และหลวงพ่อท่านบอกแล้วค่ะว่าเหรียญเนี้ยสุดยอดนะคะ ถือว่าสุดยอดของเหรียญวัดจุฬามณีเลย เป็นเหรียญต้นกำเนิดเมืองยักษ์ของวัดจุฬามณีนะคะ สำหรับรุ่นนี้ แล้วก็หลวงพ่ออิฐท่านจัดสร้างเองด้วย เหลือเพียงแค่สองเนื้อนี้นะคะ เป็นชนวนรมดำนะคะ อีกเนื้อหนึ่งน้องปาไม่แน่ใจอ่ะ ก็น่าจะเป็นทองทิพย์อ่ะ อืม นี่ก็รายการ สิบสี่ กับ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวน้องปาแจ้งนะคะ ลิงก์ช่องทางการติดต่อแล้วก็แจ้งราคาเนื้อไว้ให้ด้วยนะ ที่ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์แรกอย่าลืมเข้าไปดูนะ เลื่อนลงไปดูนะคะ นี่ มีเลเซอร์เลขนะคะ มีเลขมีโค้ดนะคะ ไม่ต้องห่วง มีเลขมีโค้ดนะคะ เอาโค้ดอยู่ไหนล่ะนี่ มีเลขมีโค้ดชัดเจน เดี๋ยวน้องปาดูซิ บางทีน้องปาก็มองไม่เห็น แต่งานของวัดจุฬามณีไม่ต้องห่วงอยู่แล้วค่ะ เหรียญสวย สวยทุกรุ่น ไม่มีรุ่นไหนไม่สวย นี่ อันนี้เป็นชนวนรมดำนะคะ สวยงามมาก น้องปาเหลือเพียงแค่สองเนื้อนี้เท่านั้นนะถ้าน้องปาสังเกตดูรู้สึกว่าเนื้อนี้เขาเจาะห่วง นะคะส่วนเนื้อนี้เขาไม่เจาะ เจาะรูห่วงนะคะกับไม่เจาะรูห่วงนะอันนี้เจาะนะคะ กับอันนี้ไม่เจาะนะคะเดี๋ยวน้องปาจะแจ้งราคาแล้วก็รายละเอียดเหรียญให้อีกทีหนึ่งเนาะด้านหลังนี้อย่างที่บอกเลยค่ะเป็นอาวุธทั้งห้าเลย ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ปฐมพรหมจตุมหาราชิกาน้องปาเหลือเพียงเท่านี้นะคะหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วค่ะก็เหลือเพียงแค่สองเนื้อเท่านั้นพอดีมีลูกค้า มาถามเนาะก็เลยอ่ารุ่นนี้น้องปายังไม่เคยอัดคลิปเนี่ยนะ <laughs> ก็เลยนำมาอัดคลิปซะเลย เลยนำมาอัดคลิปให้ซะเลยนะคะก็หลวงพ่ออิฐนะคะท่านสร้างรุ่นเนี้ย ถือว่าเป็นรุ่นแรกเนาะรุ่นแรกนะคะสามพลังบวกเลยสามพลังบารมีเลยค่ะรวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะก็อย่างที่กล่าวกันอย่างที่ทราบกันเนาะว่าท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยมีทั้งหมดสี่ภาคนะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนพรหมาสูติเทพชั้นพรหมค่ะมีรูปกายสีทองภูษาสีทองแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะเทพบุตรสูติเทพอยู่ชั้นดาวดึงส์นะคะมีรูปกายสีทองภูษาสีแดงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณจาตุมหาราชจาตุมหาราชนะคะมีรูปกายสีเขียวหรือดำนะคะภูษาสีเขียว แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะชั้นมนุษย์มาในรูปแบบของมนุษย์นี่เอง มีทั้งหมดสี่ภาคนะคะท้าวเวสสุวรรณโน แต่รุ่นนี้ค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะ รวมพลังเลยนะคะรวมทั้งสามปางเลยนะคะหลวงพ่อท่านจะสร้างเองด้วยอ่ะก็สามารถบูชาได้นะคะติดตัวเสริมบารมีแปลว่าครบค่ะครบองค์ประชุมเลยนะคะทั้ง โภคทรัพย์เนาะทั้งคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยนะคะได้หมด ได้หมดแน่นอนถือว่ารวมไว้เลยอ่ะก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามน้องปาได้เลยก็สนใจนะคะรุ่นไหนนะคะรายการไหนของวัดจุฬามณีเนาะก็ทักทายมาได้กันเลยนะคะเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไปให้เพราะบางทีน้องปาลืมนะคะว่าบางทีรีบๆนะคะไม่ได้เอามาอัดคลิปอยากสนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากจะรับชมนะคะให้น้องปาอัดคลิปรุ่นไหนเนี่ยแจ้งน้องปากันมาได้เลยนะคะหรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้ คลิปได้เลยเนาะว่าอยากให้น้องปานำรุ่นไหนมาอัดคลิปบ้างหรือว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะน้องปาก็จะได้นึกได้ช่วยกันนึกด้วยนะอ่ะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะคะชอบคลิปนี้หรือว่าชอบคลิปไหนนะคะของร้านเกจิมหาเวท กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องปามากๆเลยก็สามารถแชร์ได้ทุกคลิปนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามนะคะ Subscribe นะคะของ YouTube ร้านเกจิมหาเวทด้วยนะโอเคโอเคขอบพระคุณค่ะศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ